ดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนะสบายดีบ่เบิ่งเอ้าไปสบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับบ่าววันดีคือเก่า <laughs> ออกมาเล่นหน้ามามาแต่สารวันฮอดมาสารวันมายานนี่กำลังฮอดบ้านแล้วก็ออกมาหน้าว้าย <laughs> แล้วก็มาเล่นหน้าเลยพาเบิ่งสัตว์เลี้ยงสบายดีเพิ่นก่อนไว้นุ่มดีๆนุ่มงามไว้สบายดีบ่จกปากเอามือออกได้เนี่ยพามาเบิ่งอันนี้บ่แล้วกำลังมาฮอดพาเบิ่งสัตว์เลี้ยงอยู่นะอืมมีหยังแหน่มีหยังแหน่นั่งไปเดี๋ยวพาเออกองมาให้เพิ่นเบิ่งเนาะนี่สัตว์ที่เลี้ยงอยู่นะอันนั้นก็มีแบะมีแบะมีหมามีแบะมีหมาแล้วก็ไก่เป็ดนะมันเป็ดยังจักตัวมีรถไถโอ้เป็ดเป็ดยังตัวเดียวหรือว่าแม่เป็ดยังสี่ตัวคือเห็นตัวเดียวมากับซามากับสามตัว
คุ้มซ้ำเป็ดหน่อยตาย
เนี่ย โอ้ยไปแกงสมันใต้นะฮะ
ลาจับเบิ่งน่ะ
จับตัวใดเห็นจับเห็นยัง
กูซ้ำเป็ดแก้ว
อยู่ใน
ซ้ำเป็ดหน่อยนี่
เป็ดอยู่ในบ้านบ่
ตายเลย
เกลือก่อนจึงจับมัน
เดี๋ยวนั่งมึงเสียมึงเอาว่าเขานอนใส่กระตาหลุดเบิ่งนะอีหน่อยต้นนี้ก็ได้
พาไปเบิ่งสวนพาไปเบิ่งสวนผักก่อน
ลาดเมฆปับปับ
สวนผักพอได้แก้ไขอยู่ยามยามจำเป็นก็เฮาก็เฮาก็บ่ได้ซื้อเดะเวลามีแบบมีงานหยังก็เอาผักผักตัวเองที่ปลูกแถวนี้มันเฮ็ดนาแซงนี่เด้อืมอยากถ่ายกล้องหน้าอยู่แต่ว่ากล้องหน้ามันกล้องขี้ร้ายนะนี่ก็ปล่อยปลาปล่อยบ่หลายดอกปล่อยสองสามถุงนี่เขางามอยู่ปีนี้เอ้ยพ่อจะเห็นอยู่ไสพ่องัวพ่องัวเถิกจ้ะเลี้ยงเลี้ยงควายตู้ตัวหนึ่งที่ผูกไว้นะเพราะว่าในคลิปก่อนๆถ่ายควายแม่ให้เบิ่งแล้วควายแม่น่ะแม่นปล่อยนี่ อายุอายุสี่ปีละอายุสี่ปีไวมาไวมาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็นนี่ไปเมื่อไปโอ้อีพอแล้วเฮ็ดธุรกิจมืดอีกธุรกิจมืดเผาถ่านขายสำหรับคนที่บ่เคยเห็นเนาะนี่นะมันจะเป็นถ่านจังซี่หลังจากเผาแล้วนี่ถ่านแบบนี้ถ่านที่ว่าเขาใส่ดังไฟขายแล้วแล้วก็ส่งเขาหลังจากนั้นเนาะซุ่มเอิ้นเออหลังจากเผาถ่านแล้วนะเผาถ่านแล้วแล้วก็หายใส่สอบหายใส่สอบแล้วก็ส่งเขาร้านค้าเขาเตาถ่านสัตว์เลี้ยงก็มีส่ำนี่แหละบ่หลายปานใดนะมีงัวมีงัวมีควายเป็ดไก่หมาเออหมูก็มีนำอีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวตัดภาพไปบ่อนหมูเลยจักหน่อยจะไปเบิ่งหมูเดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปเบิ่งหมูตอนนี้ลกผักก่อนเพราะว่าซื้อปูม้ามาครึ่งโลเนี่ยตำกินมื้อแลงตำสู่พวกพ่อแม่เพิ่นกินตำให้พ่อกับอีแม่เรากินพอแล้วสิจุกซ้ำเก็บหลายก็กินบ่เบิดไปพาไปเบิ่งหมูเลยผักเราส่ำนี้พอแล้วเอ้พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดหมูแล้วโอ้มีหมูน้อยสามตัวฮู้อยู่บ่มานี่ไปอูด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 เขา <coughs> นี่แม่นเขาหน้าแซงคนคนไทยคือสิแม่นเอิ้นเขาว่านั่นภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเขาหน้าปรังเคยเห็นในอันนั้นโทรทัศน์อยู่บรรยากาศรู้สึกว่าปลอดอันนั้นปลอดโปร่งดีหายใจก็บ่ติดขัดแหน่ออกมาบ่คืออยู่ในเมืองต้องได้ใส่ผ้าปิดปากเลย คันว่าเป็นไปได้ก็อยู่จั่งซี้แหละดี แต่ว่าญ้อนเศรษฐกิจเนาะ แต่ราคาข้าวก็ยังบ่แพงนะ เอาสิได้จบบ่าววันสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าววันแหน่เด้อ บ๊ายบาย.